ครับสวัสดีครับ รถพ่วงข้างบายช่างหนุ่ยครับ โฉมใหม่ครับ ใช้แป๊บน้ำทำนะครับ สวยงามครับสามโช้คเหมือนเดิมนะครับสไตล์ช่างหนุ่ยครับ ใช้แป๊บน้ำทำนะครับรุ่นนี้ครับ ลบเหลี่ยมครับ โค้งมน เพื่อความสวยงามนะครับ ติดตั้งโดยเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับสี่จังหวะนะครับแรงสะใจครับคันนี้ ลูกค้าจะบรรทุกปุ๋ย เข้าไปในนานะครับ จะไปหว่านปุ๋ยที่นาครับ ทำนาประมาณร้อยกว่าไร่ครับ เก่งมากครับคนนี้ วางแผนใส่ปุ๋ยครับเพื่อความคล่องตัวครับใน ที่นานะครับ สีน้ำเงินนะครับ เป็น สีที่เงางามครับ เดี๋ยวครับ สนใจก็โทรหา ช่างหนุ่ยได้นะครับศูนย์หกสอง สองสี่แปดห้าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ รถพ่วงข้างบายช่างหนุ่ยนะครับ ดูครับ เพิ่มความสวยงามมากขึ้นนะครับสามโช้คเหมือนเดิมครับเอกลักษณ์ของช่างหนุ่ยสไตล์ช่างหนุ่ยครับ ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับถ้าใครจะทำ ไม่ว่ากันครับ มันได้ผลดีนะครับสามโช้คครับรับน้ำหนักได้ดีครับ ทนแรงเหวี่ยงแรงกระแทกได้ดีครับนี่เป็นล้อแม็กนะครับเว็บร้อยยี่สิบห้าเป็นล้อล้อแม็กนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่ง มากขึ้นนะครับ ดูครับ สนใจโทรหาเรานะครับ ศูนย์หกสอง สองสี่แปด ห้าหนึ่งห้าเจ็ดช่างหนุ่ยนะครับ อยู่ที่บ้านบึงพร้าวนะครับตำบลชัยนามอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับสนใจยังไงก็โทรหาเรานะครับ ขอบคุณครับผม